แต่ในหัวข้อนี้นะครับเราสามารถกำหนดนะครับรูปแบบการใช้ทรัพยากรเนี่ย ได้ด้วยตัวเราเอง นะครับเพราะว่าพฤติกรรมของการใช้ทรัพยากรในแต่ละกิจกรรมการใช้ทรัพยากรแต่ละประเภทอาจจะมีรูปแบบ ที่แตกต่างกัน นะครับเราก็สามารถกำหนด Resource Curve จากหน้าต่าง Resource นี้ก็ได้ นะครับวิธีการเราสามารถเลือกคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเลือกรูปแบบ ของ Labor เป็นแบบ Bell Shape สมมตินะครับ แล้วก็เลือก Select Carpenter ก็อาจจะเลือกเป็นลักษณะ Front Load สมมตินะครับ แล้วก็ Select ความหมายตรงนี้คือหมายถึงอะไรครับถ้า Labor นะครับเป็น Bell Shape ของ Foundation ก็หมายถึงช่วงแรก นะครับช่วงแรก นะฮะของ Foundation เนี่ย นะฮะใช้น้อยแต่ช่วงกลางใช้ มากแล้วก็ช่วงหลังใช้น้อยลักษณะก็จะเป็นลักษณะระฆังคว่ำเราลองไปดูผลนะครับของ Resource ด้วย Resource Use Spreadsheet กันดู นะครับด้วย Resource Use Spreadsheet กันดูนะครับเราไปที่ Resource Use Spreadsheet ไปที่ Resource Use Spreadsheet นะครับและอาจจะไปดูที่ หัวข้อ Labor หัวข้อ Labor ซึ่ง Labor เนี่ย เราได้กำหนด Labor นะครับใน Foundation นะครับ เป็นลักษณะเป็น bell เป็น bell shape ดังนั้นเมื่อเราเลือก Labor ที่อยู่ใน Foundation และเรากำหนดเป็น bell shape นะครับเราไปมองที่ Foundation จะเห็นได้ว่านะครับจำนวนที่กำหนด กำหนดของ Labor นะครับก็จะถูกกำหนดนะครับช่วงแรกน้อย ช่วงกลางสูงแล้วก็นะครับช่วงหลังเท่ากับหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะนะครับไม่เหมือนที่เรากำหนด เอาไว้ก็คือวันละห้าคน นะแต่วันละห้าคนคูณด้วยจำนวนเก้านะครับก็คือสี่สิบห้าคนวันถ้าตีความนี้เขาก็จะมาเกลี่ยใหม่นะครับเอามากระจายใหม่นะครับแต่ผลรวมจะเท่าเดิม